ครับสวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พบกับโชคชัยเกษตรยุคใหม่นะครับ ได้พาพี่น้องมา ชมแปลงพริกของคุณนิดเนี่ยครับ วันนี้ก็ พามาดูวิธีการแต่งสาวนะครับ พริกแปลงนี้ที่ผมเคยได้ลงให้กับพี่น้องได้ดูนะครับ ที่ได้พาพี่น้องมาเอาหญ้านะครับมาถอนหญ้า วันนี้ก็ได้มีการ แต่งสาวพริกเจอฝนนะครับ ล้มนะครับ เพิ่งใช้ชุดบำรุงของยูนิไลฟ์ไปครั้งเดียวเองนะครับ ใบเยอะมากนะครับ ก็เป็นแปลงพริกที่ จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นต้นแบบให้พี่น้องได้ดูได้นะครับ ในเขตพื้นที่ของบ้านผักขะจริงๆแล้วไม่ค่อยปลูกพริกกันเพราะปัญหาก็คือหา แรงงานที่คนจะมาเก็บพริกยากพอสมควรนะครับ ปีนี้ก็น้องนี้ก็ตัดสินใจได้มาทำพริกนะครับพริกน้ำหยดนะครับ ก็เราได้เข้ามาช่วยดูแลนะครับ นี่นะครับก่อนที่จะแต่งสาวนะครับ ก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ ครับ ก็กำลังเริ่ม มัดต้นนะครับ เอาต้นที่มันล้มขึ้นนะครับ แล้วก็การแต่งสาวก็ ออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เราจะเอากิ่งข้างล่างออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ การแต่งสาวพริกก็ประโยชน์ก็คือเราจะทำให้ลำต้นใหญ่นะครับลำต้นใหญ่แล้วก็เพื่อให้รับลำเลียงธาตุอาหารขึ้นไปสู่ยอดนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไม่เป็นการสะสมพวกแมลงนะครับ ตรงนี้ก็จะพวกแดดพวกอะไรจะส่องต้นส่องอะไรก็เพื่อ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราจะมีการติดตามให้กับพี่น้องได้ชม กันเรื่อยๆนะครับโปรดติดตามกันนะครับ ให้กำลังใจกันกับโชคชัยเกษตรยุคใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ